สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ไอ ที Easy Up เช่นเคยนะครับ จากที่ผมได้ทำคลิปวิธีปิดฟีเจอร์วันนี้ในอดีตของ Facebook ไปไม่ให้แสดงนะฮะ ก็มีคนเจอปัญหาครับผม วันนี้ก็เลยมาทำคลิปแก้ปัญหานั้น ปัญหานั้นก็คือหาฟีเจอร์วันนี้ในอดีตไม่เจอนะครับ จากแถบด้านซ้ายนี่ ซึ่งดูจากคลิปที่แล้วมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มี ผมก็เลยเออของผมก็เลยเจอละ วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือ นี่ครับ ในเมื่อมันไม่มีเราพิมพ์สดเลย onthisday onthisday นี่ครับผมพิมพ์ต่อท้าย Facebook เรานะครับ พอ facebook dot com ปุ๊บ มันจะมี slash ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์คำว่า onthisday ลงไปนะครับ จากนั้น enter เลยครับ รอสักแป๊บ เนี่ยครับผม พอ enter ไปปุ๊บ เนี่ยมันอันเนี้ยคือหน้าวันนี้ในอดีต โอเคนะฮะ อันนี้คือเราเข้ามาฟรีในฟีเจอร์ได้แล้ว แต่นี้ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าสาเหตุมันเพราะอะไร ทำไมมันถึงไม่มาโชว์ตรงนี้ให้เราเข้าง่ายๆเนาะ แต่เนี้ยเราได้เข้ามาแล้ว ส่วนการตั้งค่านั้นก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ นี่ไปที่ปุ่มฟันเฟืองนะครับ ตรงขวา เนี่ยครับ เราจะกรองจากบุคคลก็ได้นะครับ กรองจากบุคคลก็คือใส่ชื่อคนที่เราแบบไม่ต้องการ ต้องการแบบให้มันโชว์ขึ้นมา อาจจะมีรูปภาพเก่าๆกับใครสักคนหนึ่งแล้วไม่ต้องการให้มันโชว์ขึ้นมาก็ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้กรองชื่อเขาออกไปนะครับ มันก็จะไม่แสดง ส่วนใครที่ต้องการปิดเป็นระยะเวลาเลยครับ ก็วันที่ครับ กดแก้ไขครับ เลือกเลือกวันครับ นี่ครับ ก็เลือกไปว่าจะเริ่มกรองตั้งแต่วันไหนสิ้นสุดถึงวันไหนอ่ะผมเทส เริ่มกรองตั้งแต่วันที่สอง เรียบร้อย โอเคครับ แล้วกดบันทึกไป กดเรียบร้อยไป โอเคครับ ตอนนี้มันก็จะกรองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไหนๆก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้ว ผมก็จะสอนอีกอันนึงเลยก็คือ ถ้าเกิดในเมื่อเรากรองไปแล้ว และอยากจะให้มันโชว์ล่ะ ทำยังไง วิธีทำก็คือเนี่ยครับ พอเราเข้ามาตรงฟันเฟืองที่เราตั้งค่าวันเป็นที่ตั้งค่าวันนี้ในอดีตนะครับ จะเห็นว่าตรงวันที่เนี่ยจะมีเขียนไว้แล้วว่ากรองไว้หนึ่งรายการ ก็คือเราเราก็จะไปยกเลิกการกรองออก ก็ไปที่แก้ไขครับ จากนั้นครับจะเห็นว่ามันมีเขียนว่าสองมีนาเนี่ยเรามีการกรองไว้แล้วนะ กดลบไปเลยครับ กดลบออกไป หรือใครต้องการแก้ไขเฉพาะแบบ อืม ไม่ต้องกรองถึงขนาดนี้นะ กรองให้มันสั้นลงกว่านี้ก็กดแก้ไขไปครับ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ นี่ฮะ เปลี่ยนวันที่หนึ่ง อันนี้ผมก็กรอง วันที่สิบหก ปุ๊บ นี่ครับ อันนี้ผมคือผมแก้ไขละ กรองตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกนะ ไม่ต้องเอาวันนี้ในอดีตของช่วงนั้นมาแสดงนะ ของปีสองพันสิบหก โอเค อันนี้ผมไม่ต้องการกรอง ผมก็กดลบออกไป แล้วก็กดบันทึก เพียงเท่านี้ครับ รายการกรองก็จะเป็นศูนย์รายการเรียบร้อย จากนั้นกดเรียบร้อยไปครับ โอเคครับผม เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับ กับการกรองวันนี้ในอดีต หรือการยกเลิกการกรองวันนี้ในอดีตนะครับ แล้วก็วิธีเข้า วันนี้ในอดีต โดยที่มันไม่มีปุ่ม ให้เข้าง่ายๆจากข้างๆนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็นำมาฝาก เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ